อ่ะใครใครอยากจะลองบ้าง แต่คุณคุณชิฟฟ่อนคุณไป
เดี๋ยว แล้วจอยมันขับรถยังไงวะ
กดเดินกด
ใจจอยด้วย
กดเดินหน้าเลยคุณเดินหน้าปกติเลย กดเดินปกติ
เนิร์ด อืม ยากจะจัด
โอ้วะ เอาว่ะจังหวะนี้ด่านแรก เออ
นั่นไง
เอ้ยเอา
อี
วัด
โอ้เกือบหลับแต่กลับมาได้
เออเออ <laughs> ได้หลับแน่กูได้หลับแน่ เปลี่ยนคนขับได้ไหม เอาวะ
เอ้ยไม่ไว้ใจเหรอ
เอาวะเอ้ยเอ้ยเอ้
เอ้ย
เฮ้ยมา
ยเอาวะเขาทำได้เขาทำได้
เออ
เออให้มันรู้ให้มันรู้
ผมเซียนอะ
ให้มันรู้ให้มันรู้ให้มันรู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวรถถอยได้คุณรถถอยได้คุณจะคุณจะตรงอย่างเดียวไม่ได้
ถอยได้เหรอ
รถถอยได้รถถอยได้
อ๋อ
ทำไมผมเห็น
ไม่ปุ่ม
ทำไมผมเห็นรถคุณเลี้ยวขวาตลอดเวลา
อ๋อ
เออเออเฮ้ยเฮ้ยเมื่อคุณพลาดคุณผ่านมาได้ไงวะสามอันเนี่ย
นี่ <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังถอยหลัง
<laughs>
อย่าอย่าคุณอย่าคุณอย่ามา เสียเสียอย่างนี้
เออ
เออโอเค โอเคอันนี้มันกลับได้
และไอเนี่ย
อันนี้มันกลับได้
มาเดี๋ยวก่อน
ไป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 
เฮ้ย
เฮ้ยโดดโดดโดดรอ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  โดดโดดโดดดีเราได้เรา
รถ
พลิกมันพลิกหน้านะพลิกหน้าพลิกหน้าพลิก
ได้เราได้ โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บรอมันรอรอมันพลิกรอมันพลิก เฮ้ยสวยสวยสวยทำได้ทำได้
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
พักพักพักกูไปเร็วพักกูไปแล้ว
สวย ไปเลยโดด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 ไปถึง
เออ เอ้ย
อันนี้อะไรอีกวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
อ๋ออันนี้
นี่เหยียบอันนี้ก่อน
อันนี้โดดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
อ่า
โอเคโอเคมาลิมาซ้ายมาซ้าย
เกาะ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 เออ
เฮ้ยโอเค โอเคอันนี้อันนี้ธรรมดาอันนี้ธรรมดา
มองขวามองขวา
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
มันโดดขึ้นอีกขึ้นขึ้นขอบได้
เอา เออว่ะเฮ้ยเอาว่ะ
เอ้า
ไม่ไม่อันนี้เราเรา
โอ้ยโอ้ยผมร้อยแล้วผมร้อยแล้ว
เดี๋ยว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 ผมดึงเดี๋ยวผมดึงเดี๋ยวผมดึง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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
โดดต่อโดดต่อเลย
ดึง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 
เออโดดต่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 อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนลอยมีคนลอย
เออมามา
โอเค
สบาย
มาพร้อม
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
เฮ้ย เฮ้ยคุณ
อันนี้มัน
เดี๋ยวเราเราจะถึงธงจริงนั่นน่ะคุณดูดิขีดนั่นน่ะ
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงจุด
ขีดซ้ายมือ
save แล้ว
ไป
หนึ่งสองสามเฮ้ย
มัน อันนี้มันจะไม่พังลงไปใช่ไหมโอเค
หนึ่งสองสามเฮ้ย
โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ย
หนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่งสองโดด
สาม ฮึบ
เฮ้ยสามัคคี
หนึ่งสองโดด
เฮ้ย
เอ้ย
หนึ่งสองโดด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เออ
เออ ไปไปหนึ่งสองสาม
สองโดด
ปึ๊บ
โอเค ต่อต่อไปต่อได้ไปต่อได้
โดด จำเลยจำสแกนเลยจำ
อ่า
เออไปต่อได้ไปต่อได้
จำจำรัวจำรัวเลยโอ้ยง่ายอันนี้ง่าย
อ่า อ่า
เออ เฮ้ยโอเคโอเคมาไป
ปึ๊บดุด อ่า อ่ารอรอรอโอ้เอ้า
ใจเย็นนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ดูจุดหมายก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณอย่าขยับอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นกันอย่าดิ้น
เดี๋ยว ดึง ไม่ไม่คุณคุณดึงคุณดึงคุณดึงเลยคุณดึงเลย
นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ไม่ไม่คุณ อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ถ้าเกิดคุณกดดึงได้อะคุณไม่ต้องเดินนะกดดึงเฉยๆกดดึงค้างไว้เลยเดี๋ยวมัน
ไม่มันมันหยุดไม่ได้ตอนนี้ผมหยุดเดินไม่ได้เพราะพวกคุณดิ้นอย่าดิ้น
ไม่ไม่แล้วเกิดคุณกดดึงอ่ะคุณคุณจะไม่ขยับเว้ย ตัวคุณจะไม่ขยับ
มัน
โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไม่ดูจุดหมายไง
คือคุณเข้าใจไหมผมหันหลังมาถือโซ่ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ
รอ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 
อันนี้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 
หนึ่งสองโดด
หนึ่ง
ไปไปต่อไปต่อ
หนึ่งสองโดด
โดด
เฮ้ย
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยไปไปต่อไปต่ออย่าอย่า เดี๋ยว
เลยสวิตช์อยู่นั่นสวิตช์อยู่นั่น
ไป ไป เกาะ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 
ไอ้ โอ้
อุ้ยอุ้ยหยุดเขาไม่ได้จริงๆคนคนนี้
หยุดมาหลายชั้นแล้วพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดึงคุณยังไงเนี่ย
ไปไป โอเคเออ รอก่อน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 
รอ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 ก่อน
ดูปลายทางก่อนปลายทางอยู่ไหนโอเคปลายทางอยู่ข้างบน พร้อม
หนึ่งสอง เอ้ย
เออ
นี่มันต้องอย่างนี้
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เห็นไหมเห็นไหมปุ่มข้างหน้า เห็นยังเห็นยัง
เห็นเห็น
อ่า
อันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะ ไป
รถ
โอ้ยชิบหายแล้ว
เออ้
โอ ย
ชิบหายแล้ว
เออเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 ให้มันแนวนอนให้มันแนวนอนอยู่แนวนอนแนวนอน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ไว้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยว
อยู่ตรงนี้เหยียบตรงนี้เหยียบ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 
โอ้
โอ้
โอ้ เออ
อืมสวยงามเนี่ยไอเนี่ย
เราเล่นเราเล่นแนวนอนไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราโดดแนวนอนดีไหม
เออเนี่ยเออเออใช่ใช่
ฮะ
เนี่ยไหมเดี๋ยวเราโดดนี้
เล่นแนวนอนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะเราโดดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาขึ้นแนวตั้งเหรอใช่ไหม
เออโดดแนวนอน
ไม่เหยียบเดี๋ยวตั้งมัน
เออ
ดีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว
คือคือคือ
เออแนว
รอรอรอ
เดี๋ยวคือเราต้องเทคเดียวเราต้องอยากเกาะเว้ยเราต้องโดดให้ลงเลย
อันนี้อันนี้ ใช่
อันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะ ไป
เอาไป ดวิ่งอย่างเดียว
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
ได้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 อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
อีกอันอีกอัน
ได้อยู่ได้อยู่ไปไปไปคุณเหมียวไปคุณเหมียวไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เออ
เย้
อะไรอะ checkpoint เหรอ
เอ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลายเป็นสีแดงไปแล้วอะ
จุด save เปล่าวะ
save อะไร
เดี๋ยวทำไมเสียงเพลง
เดี๋ยวมันแดง
ไปไปเถอะ
อ๋อ
อ๋อ
บันไดจะหายบันไดจะหายโอเคมันไม่ใช่
อ๋อมัน
ไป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 
save นี่หว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
ไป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  ไปเลยไปเลยมันไม่มีหลุมไม่มีหลุมโดดโดดโดด
กระ กระโดดกระโดดเน้นโดดเน้นโดดไม่เน้นเกาะ
เน้นโดด
มันจะปีนทำไมวะเนี่ย
เน้นโดด เน้นโดดเน้นโดดเดี๋ยวอยู่ด้วยกันต้องอยู่ด้วยกันโอเคไป ไปไป โอเค
เอ้า แล้วมันไม่กระพริบแล้ว
ไม่ไม่ไม่จะหมดเดี๋ยวมันจะหมดแล้ว
ไม่มันมี เฮ้ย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 
เฮ้ย ไม่ไม่โดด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 โจสุดท้ายโดดโดดเฮ้ยก่อนได้ก่อนได้สวยสวยสวย ดึง
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นรกเอาผมไม่อยู่จริง
ไม่มี checkpoint จริงเหรอวะหรือว่าเรายังไม่ถึงนี่
ๆไม่มี
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอ checkpoint แล้วลิฟต์ไงเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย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  อ้าว
ไอ้เส้นไข่
ไม่ให้สัญญาณเพื่อนเลย
ผมตื่นเต้นไง ผมตื่นเต้นเกินไป
อยู่ปลายจมูกแล้วนะเมื่อกี้
ไรนั่นก็ยากเลยนะ
เออ เฮีย
เราจี้ทางนี้ ไป
ผมตื่นเต้นเกินไปไงผมโดดก่อนเลยอ่ะ
โอ้
ไป
เฮ้ย เอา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 
เอาเอามีคนลอย
อะไรล่ะผมยังไม่ได้หันเมาส์เลย
เออมา
หนึ่งสองเฮ้ย หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
เดี๋ยวผมเกาะอยู่เลย เอือ
เชี่ย
เอือเอือเรียบร้อย
ดึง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 
เดี๋ยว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 
เรียบร้อยเปล่า
ดึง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 
เรียบร้อยเปล่า
ดึงไม่ได้ผมดึงไม่ได้
เออ
เฮ้ยก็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 
ก็ เดี๋ยว
ไม่เวลาจะดึงอ่ะเราต้องเล็งเพื่อนก่อนแล้วเราก็กดดึง
ไป
คือผมก็เล็งเล็งโซ่แล้วไง
มา
หนึ่ง
หนึ่งสองไป โอเคด่านนี่แล้ว
อันเนี้ยมาแล้วขึ้นเลยปะ
มาขึ้นเลย
มันเราต้องจับตัวจับ
ไปไปไป
รถ
รอรอรอไป
รถ
โดดโดดโดดสวย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบ
ไปพร้อมกัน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 อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วก็โดดโดดโดดเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เราโดดเราโดดพร้อมกันเราโดดพร้อมกันเอออย่างนี้แหละเราโดดพร้อมกัน
กระโดดแล้วถอยหลังกระโดดแล้วถอยหลัง
โดดถอยหลังโดดถอยหลัง เราโดดพร้อมกันเราโดดพร้อมกันนี่เอออย่างนี้จำจำ step one two one two one two
เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนอย่างวะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าอย่า เฮ้ย แค่เอื้อม
เนี่ย
เย็นก่อนนะเย็นก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ตรงนี้เลย
มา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 หนึ่งสองไป หนึ่งสองไป
ไป
เดี๋ยวเรานับหนึ่งสองไป
สองไป เออ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
เขาไม่อยู่ว่ะ
ก็อยู่หลายทีแล้วนะ เออ
อันนี้มันนับ checkpoint ให้เลยวะเนี่ย เอ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะ
ไปว่ะ
โอเคพอแค่นี้ไหมเดี๋ยว checkpoint ตรงนี้
save ได้ไหม
โอเคมา สำหรับวันนี้สามสามหนุ่มสามมุม YumSAMPal ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบไลค์แชร์ subscribe ด้วยเนอะก็ถ้ารักกันก็คอมเมนต์ในแจ๊ะในแจ๊ะนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสำหรับการช่วยคนบางอย่างออกจากขุมนรก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮ้ยปิดปิดอีกแบบนึงดิ
เฮ้ย ไม่มันไม่มีใครฟังไงมันไม่มีใครฟัง
ลืมอ่ะลืมคอนเซปต์อ่ะ แต่ปิดไปก่อนปิดคลิปเอาแบบปิดคลิป
เออโอเค และสุดท้ายนี้นะครับผมก็ผมมีอะไรจะบอกผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับ คนที่เลียวขนาดนี้ คือคุณบัญญังนะ
เอ้ยสัตว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ครับ
บ